จำมาถิ่มเนี้ย
เป็นอะไรเหรอเนาะ
โอ้
เอ๊ะปลาผมก็มี
เพิ่นให้ตัวอาจารย์ตอกก็แม่
แบกเอาบ่
แบกเมื่อ
โอ้ชุดตุลมมันก็ออกเบิดเสียพ่อวะเนาะ
ครับผม
โอ้มันติดมันมาเรียบร้อยแม่นบ่มันเป็นแบบของมันเลย
เอาไว้ให้เพิ่นซะ
นี่ตัวนี้คันเจ้าจะแบกเมื่อมันจะให้เจ้าซื่อ อาจารย์ตอกแบกเบิ่งอาจารย์ตอก
โอ้ย โดยขน้อยละละ เพิ่นแถม10ล้อให้อีก5คันก็คือสิแบก
มันว่างไว้จังซี่บ่อยากเขามาลักเอาบ่
ได้บ่
นี่นะตัวนี้ผมอยากเขามาลักตัวนี้ได้ยังนี่ อาจารย์ตัน เอาไปมาที่เลยห้ามยกเล่น
นี่ก็บ่ได้ปานใดดอก4 ตัน
โอ้4 ตัน
ตอนนี้4 ตันครับนี่
ลูกเรายกเล่นผู้เฒ่าอยู่นี่
โอ้
แต่โรงเรียนเป็นลูกแต่โรงเรียน
ตอนนี้4 ตันครับ
โอ้ แพงเติบเลยเนาะ
4 ตัน
คือเดี๋ยวออกครับ
เนี่ยถ่ายพวกนี้กันผมกำลังซื้อมาใหม่
โอ้ซื้อมามาเฮ็ดสี
คือนี้เนี่ย พอดีเสาพวกนี้ผมเสาสูงไหม ตอนนี้มันเข้าตู้คอนเทนเนอร์ก็ได้ ก็เลยจำเป็นต้อง
รถพวกนี้เนี่ยคันหนึ่งมือสองประมาณจักบาทครับ
ประมาณ 300,000 ครับ
300,000 กว่าบาทบ่
มันแล้วแต่สภาพแล้วแต่รุ่นนะเนาะ
เจ้าที่ซื้อไปยกตู้ลำโพงบ่
เออ <laughs> เอาเลยนึกสิดอก นี่ครับโอ้บรรยากาศ โอ้ทางหน้าก็เป็นโรงโม่หินตัวนี้
ผมมองเห็นครับ
อันนั้นโรงโม่หินอันนี้โรงโม่ก็บอกครับนี่ครับเพิ่นนะครับสองคนนี่ <laughs> ไม่เลยโม่ แต่ว่าเมื่อทำกันอยู่ว่าสิไว้เนาะอาจารย์ตอก
บ่ว่าปานนั้นดอก
นี่ กันแล้วก็ไปดูด้วยครับ
ครับผม
อัน
เดี๋ยวผมขับไปส่ง
ครับ เอาตามนั้นนะครับ โมอย่างหรอกครับทางยังไปยังมาซื้อซ้ำเพิ่น มาไกล เมื่อได้ว่าไอ้
แล้วแต่เลย
สิเมื่อตัวมาอยู่เฮ็ดหยัง
มันมีเมียโทรนำเด้
เมียก็โทรนำนะครับว่าบ่ได้เข้าบ้านคืนหนึงเมียหึง เมียผมได้ผัวรอ <laughs> รอแหละ
รอยังล่ะ
มันขึ้นออกงานครับก็เลยมาอีกเลยครับมาฮอดบ้านก็มาอีกเลย ไกลเติบ เลยต้องถ่ายคลิป สองคนนี่ก่อน
ห่วย
ลูกแฝดกับไม้ไทย
ขออนุญาตแล้วบ่ครับ ขออนุญาตหรือยังครับนี่ครับไอ้นี่ครับขออนุญาตยังครับ
เอาที่ไหนปลาเป็นมาปะ มันไกล มันสิคำทั้งเมื่อไฟตาหนารถทั้งบ่มีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับผมขอบคุณหลายครับ
ซื้อได้ปั้นน้ำฝนกับบุมีนะครับ
<laughs> มันตายเอาไปเปลี่ยนเฟืองอยู่เอาก็ มันบ่ได้ซื้ออะไรก็ได้เอาไปให้เขาคืนเฟือง
ฝนตกมาลำทางมันหันเนี่ยโอ้โห
รถโฟกวาสนาเนี่ยเดี๋ยวขับรถโฟก
เดินทางปลอดภัยครับผม
ครับผมครับครับ โอ้ยกินมา กินกินกิน นี่ครับ รถพนักท่าน พนักท่านตอกครับผม จะได้อาจารย์เฮา
โอ้ยสุดยอดมากเลยครับ รถมีแต่คันสวยๆนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลย สร้างยังก่อ
ชายใหญ่
สร้างชายใหญ่
ลง ลงมาว่าช่างลอยอยู่เลย
สร้างชายใหญ่ โอ้รถเพิ่นมีแต่งาม
ครับผม
ขึ้นเข้ามา service
ๆสุดยอดเลยครับเนาะ
โอ้ยขึ้นไปซื้อ
โอ้ยแอร์กีเลยได้บาทนี่ เผาหัวก่อนหมดนี่
คลิปนี้เอาไว้สำนี้ครับ โอ้ยมึงหนา
ส่งผม
เจอกันคลิปใหม่ครับ บ๊ายบาย